สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไป ดูวิธีการสมัครแล้วก็ตั้งค่า Google Adsense นะคะ เราต้องมารู้จัก Google Adsense คืออะไรก่อนนะคะ Google Adsense นะคะก็คือบริการจาก Google นะคะที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่มีเว็บไซต์นะคะสามารถหารายได้จาก Google ค่ะ โดยการนำเว็บไซต์ของตนเองนะคะไปสมัครเป็นสมาชิก Google นะคะ หลังจากนั้นค่ะ Google ก็จะเป็นผู้กำหนดแล้วก็ส่งโฆษณานะคะที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์ของเรามาให้นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือความหมายของ Google Adsense นะคะ หลายๆท่านยังไม่ทราบนะคะว่าคืออะไรนะคะ เมื่อเราทราบแล้วนะคะ เราก็ไปดูวิธีเช็คแล้วก็ วิธีสมัครไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับ Google Adsense นะคะ เราสามารถสมัครได้นะคะ ไม่ว่าจะผ่านกฎแล้ว หรือยังไม่ผ่านนะคะ ก็สามารถสมัครได้นะคะ เราไปดูวิธีทำพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูวิธี การทำไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกนะคะ เราก็เข้าสู่ระบบนะคะ แล้วก็มาที่หน้าช่องของเรานะคะ ถ้าใครยังไม่เข้ามาที่ช่องของตัวเองนะคะ ก็เข้ามานะคะ ก็กดตรง มุมนะคะ ลงชื่อเข้าใช้นะคะ เสร็จแล้วก็กดตรงมุมขวามือนะคะ จากนั้นมาที่คำว่าช่องของคุณนะคะ พอเข้ามาที่ช่องเราเสร็จแล้วนะคะ เราก็เข้ามาที่ Google แล้วก็ มาที่ หน้า Google Adsense นะคะ ใครจะพิมพ์ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ Google Adsense เลยก็ได้ค่ะ หรือจะพิมพ์ google.com/adsense นะคะ /start นะคะ แล้วก็จะมาที่หน้านี้ค่ะ ในการเช็คนะคะว่าบัญชีของคุณเชื่อมโยงกับ Google Adsense หรือยังนะคะ เรามาเช็คพร้อมๆกันค่ะ มาตรงที่เข้าสู่ระบบนะคะ วิธีเช็คนะคะ ขั้นแรกเรามาตรงที่เข้าสู่ระบบนะคะ คลิกเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกบัญชีช่องของเรานะคะที่ เราสร้างเป็นช่อง YouTube ของเรานะคะ ว่าเชื่อมโยงหรือยังนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเห็นนะคะ พอเราลงชื่อเข้าใช้ในอีเมลของเรานะคะ ที่ช่องที่สร้าง YouTube นะคะ เราก็จะเห็นว่า เขาแจ้งว่าดูเหมือนว่าบัญชี Google นี้ไม่ได้เชื่อมโยง กับบัญชี AdSense ไม่เป็นไร คุณสามารถลงชื่อเข้าใช้ด้วยบัญชี Google ที่เชื่อมโยงกับ AdSense หรือลงชื่อสมัครใช้บัญชี AdSense วันนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ช่องที่ยังไม่ ได้เชื่อมโยงนะคะสำหรับท่านใดที่เชื่อมโยงแล้วมันก็จะลิงก์ไปยัง หน้า เขาก็จะแจ้งรายละเอียดนะคะแต่ถ้าท่านใดที่ ยังไม่เชื่อมโยงเขาก็จะแจ้งประมาณนี้ค่ะ ทีนี้เรามา ลงชื่อสมัครพร้อมกันเลยนะคะว่า จะทำยังไงนะคะมีขั้นตอนยังไงนะคะใครจะกดตรงเริ่มเลยก็ได้นะคะหรือว่า จะกดตรงลงชื่อสมัครก็ได้ค่ะ กดตรงเริ่มนะคะ จากนั้นนะคะก็จะมาที่หน้านี้นะคะ Google Adsense นะคะลงชื่อสมัครใช้งานนะคะ ทีนี้เรามาลงชื่อ เชื่อมโยงสมัครใช้งานพร้อมกันค่ะตรงเว็บไซต์ของคุณนะคะ URL ของเว็บไซต์ของคุณนะคะก็คือ URL ของช่อง YouTube เรานะคะมาที่ นี่เลยค่ะ หน้า YouTube ของเรานะคะถ้าท่านใดยังไม่เข้ามาตรงหน้านี้นะคะก็เข้ามาก็คือกดตรง มุมขวามือแล้วก็ช่องของคุณนะคะมันก็จะมาที่หน้านี้นะคะจากนั้น URL ตรงนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ตรงยาวๆภาษาอังกฤษยาวๆตรงนี้นะคะก็คือ URL ที่เราต้องการนะคะจากนั้นนะคะเราก็ทำการ Copy เลยค่ะ Ctrl C หรือจะคลิกขวา Copy ก็ได้นะคะจากนั้นก็มาที่ หน้า Google Adsense นะคะแล้วก็ Ctrl V วางลงไปหรือว่าจะคลิกขวาแล้วก็วางก็ได้นะคะแล้วแต่เทคนิคของใครเลยค่ะ จากนั้นนะคะต่อมา ที่อยู่อีเมลของคุณนะคะก็คือตรงนี้เราก็ใส่อีเมลของเราลงไปนะคะอีเมลของเราที่ ทำช่อง YouTube นะคะ เขาก็จะบอกว่าจากนั้นคุณจะต้องลงชื่อเข้าใช้ บัญชี Google เพื่อตั้งค่า AdSense ต่อนะคะ ต่อมานะคะตรงรับข้อมูลที่มีประโยชน์จาก AdSense นะคะได้ที่ที่อยู่อีเมลดังกล่าวนะคะ ก็คือ คลิกตรงนี้ค่ะ ติ๊กคำว่าใช่นะคะส่งความช่วยเหลือและคำแนะนำด้านประสิทธิภาพสำหรับฉันโดยเฉพาะนะคะจากนั้นนะคะก็ทำการบันทึก และ ต่อไปนะคะกดตรงนี้เลยค่ะ พอกดบันทึกเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาที่หน้านี้นะคะ Google Adsense ลงชื่อสมัครเข้าใช้นะคะเขาก็จะแจ้งนะคะอันนี้ก็คือยังไม่เสร็จนะคะเราต้องรอนะคะ ต้องรอจนกว่า ทาง Google นะคะเขาจะเช็คว่า ของเราจะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะอันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมโยงนะคะ เชื่อมโยงระหว่าง Google Adsense กับช่อง YouTube ของเราค่ะ ตรงนี้นะคะเราจะ กด ไปต่อยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องรอเขาอนุมัติก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ วิธีการนะคะก็เสร็จเรียบร้อยเพียงเท่านี้นะคะ จากนั้นเราก็รออีเมลนะคะว่า จะผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ก็ต้องรอทาง Google ตรวจสอบก่อนนะคะ ถ้าไม่ผ่านเราก็แก้ไขตามคำแนะนำนะคะ จนกว่าเราจะผ่านนะคะสำหรับวันนี้ตั๊กกี้ก็ฝากแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หวังว่า คลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะคะ ก็ ท่านใดที่ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็สามารถกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Madam Teacher takky นะคะ ในการทำช่องต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมาก แล้วก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ